เปิดสุดรับ ห้าสาม วาล์วโต ไม่มีชักรถวิ่งทริปน้ำมัน อี แปดห้า อยากแรง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จี พี เอส บวก ฟังทางนี้ในรถหนักทรงชิงทรงชิงรถหนักนะอ่าก็คือเป็นรถขี่เล่นนั่นแหละวิ่งทริปอ่าวิ่งไกลๆไม่มีคำว่าร้อนนะอ่าต้องส่งฝามาเซ็ตกับผมได้เลยอ่าบอกหัวคลิปไปเลย ราคาเซ็ตฝาอ่าไม่ลงอุปกรณ์นะ หนึ่งพัน บาทจบเลยรับประกันแรงแล้วก็ทนอ่าไม่ต้องไปปวดหัวนะสำหรับน้องๆที่หัดทำเนี่ยหรือว่าช่างที่ไม่ค่อยเก่งก็สามารถส่งมาได้นะผมรับนะเป็นฝาพวกร้อยสิบไอสองวาล์วนี่แหละอืมแล้วทำไมผมถึงมารีวิวแบบนี้แหละก็คือว่าเนี่ยครับจุดเด็ดมันอยู่ที่นี่ตรงนี้แหละแคมนะอ่าเป็นแคมวิ่งทริปนะไม่เหมือนใครผมไม่ดูว่าแคมเลยอ่าแคมวิ่งทริปนะ overlap มันจะน้อยนะแต่องศามันก็ก็ไม่เยอะนะอ่าองศาไม่เยอะดูลูกลูกหัวแคมไม่เสียอ่ามันจะแหลมๆนะเป็นรถวิ่งทริปอ่ะเพราะว่ามันเป็นรถหนักอืมแต่หัวแคมไม่ดีมันจะโหนกๆนูนๆหน่อยแต่ overlap มันไม่มีนะอ่าสำหรับวาล์วโตนะรถวาล์วโตกับรถวาล์วเดิมไม่เหมือนกันนะอ่าแคมตัวนี้สามารถรองรับรถเครื่องได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะอ่าแรงม้าย่านแรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น จนไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย แล้วก็ชุดเซตฝามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับในฝาก็สามารถส่งวาล์วเดิมมายัดได้เลยนะก็คือเนี่ย มาวาล์วที่ผมได้เลยอ่าก็คือมีค่าเซตหนึ่งพันบาทแล้วก็มีตัดวงตัดวาล์วอ่ะก็คือว่า อยู่คิดในอยู่ในในค่าใส่แล้วเพิ่มแค่เสียค่าวาล์วค่าไปวาล์วสามร้อยบาทอ่ะก็คือจะได้วาล์วเป็นวาล์วโตคือวาล์วยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะแล้วก็ล้วงบ่าเต็มระบบอ่ะเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูกันแล้วผมจะตัดท้ายวาล์วชุบให้แบบเรียบร้อยเลยนะเซตหลังวาล์วให้พร้อมอ่ะก็มาเจาะรายละเอียดกันนะเริ่มตั้งแต่เบ้าฝาก่อนที่ผมเซตนะเห็นไหมของผมมันจะไม่อยู่ไม่เหมือนเหมือนใครนะมันดูรอยเว้ารอย curve นะก็คือมันอธิบายกันก่อนเลยอ่าจุดเด็ดนั่นแหละ เนี่ย สำหรับคนที่ไม่อยากส่งมานะก็อาจจะตามๆผมได้นะเนี่ยผมชี้ดูเลยนี่ตรงเนี้ยที่อากาศมันไหลเข้ามาจากช่อง port ไอดีมันจะชนผนังใช่ไหมแล้วก็ อาอากาศมันจะวนวนเนี่ยวนวนแล้วมาเนี่ยมาเจอผนังไอเสียเพื่อคายออกเนี่ยตรงนี้เพื่อวนให้น้ำมันมันคลุกเคล้ากันได้แบบจุดระเบิดได้รุนแรงอ่ะอืมก็คือเบ้าขวาก็ประมาณนี้ในรถออโต้เนี่ยผมอ่ะดูเองเลยเนี่ยมันจะทำให้ลมหมุนเนี่ยก็คือว่า air flow นั่นแหละอืมแต่เรื่องหัวลูกอ่ะ เดี๋ยวก็อีกคลิปนึงแล้วก็ท้ายวาล์วนะท้ายวาล์วแป๊บนึง ท้ายวาล์วก็เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูเลยเนี่ยเปิดสูตรพร้อมทำเลยนะใครไม่อยากส่งมาก็ทำเองก็ได้ นี่ครับท้ายวาล์วอยู่ที่ ยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปดอ่าท้ายวาล์ว ไอ ดี แล้วมาดูตรงล็อกวาล์วตรงกลาง เนี่ย ล็อกวาล์วตรงกลางนะ อยู่ที่ประมาณเท่าเดิมนั่นแหละเท่าหลังวาล์วเดิมก็คือว่าผมจะวัดเวลาค่า K สปริงผมวัดที่ล็อกวาล์วตรงกลางนะก็คืออยู่ที่ยี่สิบสี่มิล ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสามแล้วมาดูไอเสีย เนี่ย ไอเสีย ท้ายวาล์ว ประมาณนะ ยี่สิบแปดจุดห้านะผมจะให้มันยาวกว่า ไอ ดี เพราะว่า ไอ ดี มันเป็นตัวรักษากำลังก็คือว่าไม่ให้มันพ้นออกปากเรือนะครับคือไม่ให้มันลั่นนั่นแหละแล้วก็ล็อกวาล์วล็อกวาล์วรู้สึกว่าผมจะเซตให้ต่ำต่ำกว่าของติดรถอยู่ประมาณหนึ่งมิล ประมาณหนึ่งมิลเอ้ยประมาณ ศูนย์จุดห้า นะตัวทีเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกจุดห้าจุดหก ประมาณนี้แหละก็คือว่าจะใช้สปริงวาล์วของทางร้านเลยก็คือว่าเนี่ย อ่าสปริงวาล์วของทางร้านใช้เบอร์หนึ่งตัวรอบตัวรอบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยรอบอ่าใส่แหวนใส่แหวนรองนะใส่แหวนรองตรงนี้ครบนะอืมเพราะว่าถ้าไม่ใส่แหวนรองมันจะทำให้วาล์วรั่วนะอ่าเพราะว่ารอบสูงอ่ะวาล์วอ่ะมันจะบดนะก็คือว่ามันจะหมุนนะมันจะหมุนรอบตัวเองแบบนี้แหละอ่าตอนนี้ใส่สปริงนะอืมก็คือในชุดแบบนี้เลยเซ็ตเบ้าเปิด port ให้พร้อม แล้วก็ retainer retainer ลูกค้าก็ต้องส่งมาด้วยนะเนี่ยผมล้างวาล์วให้แบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยแล้วเจียเล็บให้ด้วยก็คือเนี่ยเจียให้เหลือประมาณหกมิลนะมาดูของเดิมเนี่ยของเดิมอยู่ที่แปดมิลก็คือเจียออกไปสองมิลแล้ว cam ผมอ่ะ cam ผมมันจะยก ห้าจุดแปด นะ ห้าจุดแปด ก็คือว่าถ้าวาล์วเดิมอ่ะถ้าไม่เจียถ้าไม่เจียมันจะยกได้แค่ประมาณ ห้าจุดห้า เนี่ยก็คือผมเจียไปถึงสองมิลแล้วไม่มีคำว่าอ่ารีเทนเนอร์นั่งหลอดหรือว่าสปริงสปริงนั่งอะไรไม่ไม่มีนะอ่าผมเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วอ่าก็คือตอกหลอดให้ครบเต็มระบบเลย แล้วมาดูรูรูบาไอดีกันอืมอ่ามาถึงรูบานะรูบายี่สิบสี่จุดหกรูบาไอดียี่สิบสี่จุดหก แล้วก็มาดูคอโคดไอดีอืม คอโคดไอดี อยู่ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดเจ็ดนะอ่าก๊อปได้ก๊อปเลยนะอ่ามาดูทางเดินกันอยู่ประมาณนี้อ่า มันจะอยู่เหมือนทรงเดิมนั่นแหละแต่มันจะใหญ่ขึ้น อ่าไม่มีอะไรมาก แล้วก็ปากทางออกผมก็ใช้ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้วัดน้ำหรอกมันมันไร้สาระนะอ่าประมาณยี่สิบห้าจุดเจ็ดอ่านี่ไอดีอ่าช่องพอไอดีนะอ่าดูไว้แล้วก็ลูกค้าต้องส่งคอมาด้วยนะคอเดี๋ยวผมเปิดรับให้เป็นประมาณยี่สิบแปดสำหรับใส่เรือนยี่สิบแปดนะก็คือตรงนี้ปลายกลวยอ่าด้านในอ่ะ อันนี้ปลายกลวยยี่สิบแปด ประมาณยี่สิบแปดนะยี่สิบเจ็ดกว่าๆยี่สิบแปดคอคอดอ่ะ คอคอดอยู่ที่ยี่สิบสามจุดเจ็ดอ่ะคอคอดนะสังเกตคอคอดตรงคอเนี่ยมันจะเท่ากับคอคอดของไอดีอืมแล้วปากทางออกที่คอไอดี ก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่มิลนะประมาณยี่สิบสี่มิลอ่าไม่ตามๆได้เลยแต่ว่ารูปทรงอ่ะผมให้ดูคร่าวๆแบบนี้อ่าเนี่ยมันจะเห็นเต็มๆเลยเนี่ยแต่ว่าผมไม่บอกหรอกว่าเปิดแบบไหนอืม ก็คือว่าที่ผมไม่ส่งฝามาที่ก็คือว่ามันจะได้แบบจบๆอ่ะของผมก็คือว่า เอ โฟ มันมาแบบเต็มๆในรอบสูงนะแล้วก็แรงบิดในรอบต่ำก็ไม่ไม่มีหายนะอ่าก็คือว่าเนี่ยอากาศมันจะไหลวนแล้วก็ มาติดผนังตรงนี้แหละและออกไอเสียอย่างเร็วอ่าแต่ว่าการคุกเข่าของไอดีคือมันจะจุดระเบิดได้รุนแรงแล้วก็กินหัวฉีดได้ใหญ่นะอืม แล้วมาดูช่องปอดไอเสีย ช่องปอดไอเสียเนี่ยผมจะเยื้องลงล่างนะเคยไปดูคลิปก่อนหน้าผมก็ทำรีวิวไว้แล้วนะอ่า มาดูคอคอดนะที่ผมเปิดเนี่ย ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสองนะแล้วก็ทางออก ทางออกยี่สิบสองครึ่งเนี่ยไม่เยอะหรอกแต่แค่ผมเปลี่ยนทิศทางอ่าผมรู้ว่าจุดไหนที่มันบังบังอากาศอ่ะก็ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านั้นผมเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็มาดูรูบาไอเสีย รูบาไอเสียก็ ประมาณนะประมาณกะกะเอาผมวัดโอเวอร์เนียดิจิตอลดีกว่าอ่ายี่สิบจุดสามอ่าจุดสามห้าจุดจุดสี่ประมาณนั้นแหละอ่า แล้วก็ที่พีคกว่านั้นเนี่ยตอนนี้คือปล่อยสูตรเลยแต่ว่ามาตามผมผมทำให้ครบนะถ้าไปลงกลึงเขาอาจจะไม่ทำให้เขาอาจจะมีดหักได้ของผมอ่ะไม่เหมือนชาวบ้านนะแม้ว่าวาล์วเดิมหรือว่าวาล์วโตเขาส่งมาได้เลยของผมจะไม่เหมือนชาวบ้านลงกลึงแถวบ้านก็รู้อยู่แล้วก็เริ่มรำคาญผมแล้วอ่าหยอกนะหยอกหยอกอ่าก็ดูดูดูหลังใบวาล์วผมก่อนสิอืมเห็นไหมมันจะเป็นหน้าตัดเนี่ยประมาณ องศาไม่บอกดีกว่าเออองศาไม่บอกให้ดูแค่ว่าล้างด้านหลังอ่ะกำลังอัดมันไม่เสียถ้าล้างด้านหน้ากำลังอัดมันจะเสียและล้างล้างด้านหลังอ่ะมันจะมีทิศทางของอากาศที่ไหลอ่ะเวลาอากาศไหลมาชนหลังใบวาล์วนะแล้วมันจะเหมือนกับปากแต่อ่ามันจะบานออกข้างแล้วก็วนแต่ถ้าว่าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันจะไม่วนนะมันจะติดผนังอ่าปิดผนังหลังวาล์วตรงนี้แหละอ่าแล้วคือทำให้วาล์วร้อนอ่ะ แล้วก็ วาล์วมันจะเบากว่า กว่าเยอะนะเยอะเยอะบอกเลยเยอะอืม แล้วก็เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักให้ดูกัน เนี่ยมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันเลย อ่าเนี่ยผมทำแล้วไอดีเสียนะ อ่าตาดีก็ก๊อปไปเลยนะอ่าก๊อปไปเลยผมผมผมเลิกทำรถแข่งแล้วผมไม่ไม่เหนียวอยู่แล้วแหละอืม เนี่ยแหละผมเลิกเลิกทำรถแข่งแล้วผมผมไม่เหนียวอ่าผมแจกสูตรพร้อมทำนะใครทำไม่ได้หรือว่าลงกลึงไม่ทำให้เนี่ยมาหาผมเลยผมจบให้เลยนี่ค่าเส้นหนึ่งพันเนี่ยอืม แล้วก็ของผมอ่ะตัดวาล์วแบบเป๊ะมากเลยนะการชุบวาล์วเนี่ยแข็งบอกเลยแข็ง นั่นแหละคลิปคลิปมันจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยวมาชั่งวาล์วเดิมให้ดูก่อนนะวาล์วเดิมเอาเก็บจากถุงเลยนะอ่าวาล์วเดิมไอเสียแล้ววาล์วเดิมไอดี ว่าทำไมของเราเนี่ยคือว่าไม่ต้องใส่สปริงแข็งเยอะนะเนี่ย อ่าวาล์วไอดีเสียนะอืมรหัสเดิมเนี่ยเดิมๆเนี่ยไอเสียอยู่ที่สิบแปดจุดแปดหกนะ ไอดี ไอดีของเดิมยี่สิบสามจุดห้านะเยอะมากบอกเลยหนักมากเนี่ยทำให้ท้ายไม่เดินเพราะว่าสปริงวาล์วใส่แข็งแค่ไหนซ้อนสองมันก็ไม่อยู่นะเดี๋ยวมาดูของผมเนี่ยเป็นสูตรลับของทางร้านเลยอ่า ไอดี สิบเก้าจุดสามแล้วมาดูไอเสีย สิบหกจุดห้านะเบากว่าของเดิมคนละเรื่องบอกเลยอ่าสามารถสร้างรอบได้สูงนะไม่ต้องไปใส่ อ่ายังไงไม่ต้องไปใส่กระเดื่องลอยประหยัดงบไม่ต้องไปใส่รีเทนเนอร์รีเทนเนอร์ไทเทนะอ่าเพราะว่ามันจบที่ผมแล้วเนี่ยอ่าไม่ต้องทำอะไรเลยเลยเอาจุดนี้ไปเลยอืม แล้วก็แจ้งราคาไว้เลยเอาตัวใหม่นะตัวใหม่ฝาพร้อมเซ็ตนะไม่รวมอุปกรณ์หนึ่งพันบาทส่ง ส่งคอลีดมาส่งส่งฝามาพร้อมวาล์วถ้าเป็นวาล์วเดิมมาส่งฝาพร้อมวาล์วมาถ้าเป็นถ้าทำจะถ้าจะทำวาล์วโตก็เพิ่มอีกสามร้อยก็คือมาเพราะว่ามันอยู่ในค่าเซ็ตแล้วแค่เพิ่มค่าวาล์วนะ สามร้อยบาทแล้วก็มีสปริงวาล์วสปริงวาล์วใช้เบอร์หนึ่งสามร้อยห้าสิบแคมวิ่งทิปตัวนี้ตัวเด็ดของทางร้านเลยครับตัวสร้างชื่อเลยตัวนี้เก้าร้อยบาทอ่าแล้วก็ ถ้าคนไหนคนไหนแบบเฮ้ยจัง ล้างรีเทนเนอร์พร้อมเจียเล็บได้ไหมอ่าได้ครับผมคิดสองร้อยบาทนะผมคิดสองร้อยบาทอ่าแล้ว แล้วอย่างอื่นก็ ใครจะเอาอะไรก็มีหมดเลยนะก็ ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอนะอ่ารายละเอียดก็ผมบอกคร่าวๆนะ อืมเก็บความรู้ก็คนไหนอยากเก็บก็เก็บไปนะแต่ว่าผมบอกไว้เลยตามตามผมทุกอย่างแล้วทำไมไม่วิ่งเนี่ยอย่าอย่าไปก๊อปนะผมเตือนถ้าไม่มาเอาแคมกับผมถ้าไม่ใช้แคมผมเนี่ยสูตรนี้ผมบอกเลยวิ่งไม่ได้เพราะว่าผมจะให้อัตราเร่งรอบต่ำสำหรับฝานี้แหละผมจะทำให้อัตราเร่งรอบต่ำแรงบิดเนี่ยแรงบิดแรง torque กันเยอะแล้วแรงม้ารอบสูงผมจะสร้างมาจากรู port แล้วก็ cam นะ cam ก็คือมีหน้าที่เพิ่มกำลังเพิ่มกำลังนะแต่รักษากำลังด้วยมันจะมีมุมปิดของไอดีอยู่แล้วก็สปริงก็มีหน้าที่รักษารอบและกำลังนะก็คือไม่ให้วาล์วรั่วอะไรว่าง่ายเออ อ่ามาดูทิปเล็กๆแถมให้อีกนิดนึงแถมให้อีกนิดนี่วาล์วเดิมนะวาล์วเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาล้อแม่เหล็กมา test นะโดยการ test ถ้ามันดูดแม่เหล็กติดนะแสดงว่าวาล์วนี่อาจจะใช้ไม่ได้ไม่ทนรอบสูงนะคือวาล์วจะขาดได้ในตอนเครื่องร้อนรอบสูงถ้ามันดูดแม่เหล็กติดตั้งไอดีเสียเนี่ยเนี่ยก็คือว่าไอเสียมันไม่ติดนะไอเสียเพราะว่ามันเจอความร้อนเยอะนะมันไม่ติดแต่ถ้าเป็นวาล์วเดิมติดรถไอดีวาล์วมันจะยังไง ติดแม่เหล็กเนี่ยเกาะติดแม่เหล็กเดี๋ยวมาดูฝาของผมที่ผมเปลี่ยนวาล์วนะอ่าเนี่ยนี่วาล์วไอดีไอดีดูดไม่ติดนะไอดีดูดไม่ติด ไอเสียไอเสียก็มาดูดูดไม่ติดก็คือว่าง่ายวาล์วผมไม่มีขาดรู้เรื่อง สนใจก็ติดต่อส่งมาทำได้นะเฟซเฟซหนึ่งนะเป็นระบบโอนเงินเท่านั้นนะพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะอย่าเว้นวรรคสองครั้งนะมันจะเด้งไปเฟซเก็บเงินปลายทาง โอเครู้เรื่องบังใหม่ชอบของแปลกว่าแล้วก็ไป